มารุช็อปรับกด game pass rate แปด ทั้ง map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และบริการเติม Robux สต็อกแน่นๆ พร้อมทั้งบริการอื่นๆอีกมากมาย นี่เลยร้าน Maru Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
Lemon Shop รับกด game pass map ชินโด กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ใหม่นะคะ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Shindolife นะคะ อยู่หน้านี้นะคะ แปลว่ามีโค้ดมาใหม่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้โค้ดมาแทบทุกวันเลยนะคะ มามีหนึ่งโค้ดนะ เดี๋ยวพี่เอาขึ้นไว้ให้หน้าจอนะคะ ก็โค้ดนี้นะคะหนึ่งร้อย spin แล้วก็ หนึ่งหมื่น RELLCoin นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะตอนนี้นะคะ แล้วก็โค้ดอื่นๆที่แจกก่อนหน้านี้นะคะ ก็อย่าลืมใช้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวอัปเดตแล้วจะใช้ไม่ได้เอานะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูอัปเดตใน Twitter ของทาง RELLGames กันเลยค่ะนะนี่นะคะก็คือโพสต์ของทาง RELLGames ใน Twitter นะคะ เป็นโพสต์ที่แจกโค้ด spin เมื่อกี้นั่นเองนะคะบนภาพจะเขียนว่าโบรุมากิ วี เอส คามากิอีเวนต์นะคะ นั่นก็ทำให้เราได้รู้นะคะว่าอีเวนต์ในครั้งนี้ก็คืออีเวนต์ของโบรุมากิกับคามากินะคะที่ต่อสู้กันนั่นเองนะคะแม้มีน้องๆบางคนนะคะบอกว่าอีเวนต์ในครั้งนี้อาจจะเป็นแบบเออไดโนเสาร์ก็ได้นะเออไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นของโบรุโตะกับคามากินั่นเองเนาะต่อไปนะคะไปดูในอินสตาแกรมของทาง RELLGames กันค่ะ นี่นะคะอินสตาแกรมของทาง RELLGames ก็ ชินโดอีเวนต์โบรุมากิ วี เอส คามากิอันนี้นะคะ โพสต์นี้นะคะให้เรามากดไลค์นะคะกดหัวใจนั่นเองนะคะหนึ่งไลค์เท่ากับสาม RELLCoin นะคะจะหมดเขตนับนะคะวันที่ สิบ เดือนสามนะคะหรือว่า สิบ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็มาช่วยกันปั๊มแล้วกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า ห้าพัน ไลค์ก็คูณ สาม ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน RELLCoin นะคะ แต่ว่าก็น่าจะได้มากกว่านั้นนะคะ เป็นอันว่านะคะทาง RELLGames ก็ได้ spoil มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอีเวนต์ในครั้งนี้ที่เป็นอีเวนต์เขาดาวนะคะ ก็คืออีเวนต์คามากิกับโบรุโตะนะคะปะทะกันนั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อหาในอีเวนต์จะเป็นการสู้หรือว่าให้เราไปตีบอสอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอีเวนท์ที่เขาจัดมานะคะ ก็จะเป็นให้เราไปตีใช่ไหมเออรอบนี้ก็คงจะให้เราไปตีคามากิเนาะคงไม่ให้เราไปตีโบรุโตะหรอกมั้งเออนะก็อาจจะเป็นแบบว่าเป็นอีเวนท์ที่มีลูกบาศก์ตกมาเยอะๆ เพราะว่าคาวากิเขาใช้ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรลูกบาศก์ที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะนะคะที่ปล่อยลงมาใส่หัวได้น่ะอันนั้นน่าจะเป็นแนวๆนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ ก็อีเวนต์เขาดาวอีกห้าวันนะคะ ประมาณเนาะก็วันอาทิตย์มั้งน่าจะวันอาทิตย์นะคะ ก็รอดูแล้วกันนะคะ ว่าอีเวนต์ครั้งนี้จะให้เราเล่นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า